วันเพ็ญเดือน 8 คือจุดเริ่มต้นแห่งแสงธรรม วันอาสาฬหบูชา วันแรกที่พระธรรม พระพุทธ และพระสงฆ์บังเกิดพร้อมกันในโลก คืนนี้ก่อนที่ท่านจะหลับตาลงอย่างสงบ ขอให้เรามาใช้เวลาเงียบๆด้วยกันสักครู่ เพียงเงียบสงบ ไม่เร่งร้อน ไม่รีบเร้า เพื่อฟัง เพื่อคิดตาม เพื่อให้ใจได้กลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง คืนนี้เราจะพูดถึงวันอาสาฬหบูชา วันที่พระธรรมบังเกิดขึ้นบนโลก วันที่คำสอนแรกของพระพุทธเจ้าได้ถูกถ่ายทอด และวันที่โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลองหลับตา หายใจเข้าเบาๆ รับรู้เสียงของความเงียบรอบตัว และเปิดใจรับเสียงของธรรมะที่แผ่วเบาเข้ามา เหมือนแสงจันทร์นวลผ่องที่ไม่ได้เร่งให้สว่าง แต่ส่องให้ใจได้สงบ วันอาสาฬหบูชา คือวันเพ็ญเดือน 8 วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาที่ชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตนสูตร ธรรมบทแรกนี้คือจุดเริ่มต้นของการหมุนวงล้อแห่งธรรมให้เกิดขึ้นในโลก และในคืนนั้นเองมีผู้ฟังเพียง5 คน แต่หนึ่งในนั้นได้ดวงตาเห็นธรรม นับเป็นวันที่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ได้ครบถ้วนเป็นครั้งแรกในโลก โลกจึงมีพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยที่เราทั้งหลายเคารพบูชา และอาศัยเป็นที่พึ่งทางใจมาจนทุกวันนี้ คืนนี้ลองคิดดูเถิด หากไม่มีวันนั้น หากไม่มีธรรมที่ถูกเผยแผ่ขึ้นในวันนั้น เราจะยังคงหลงวนอยู่ในวัฏฏะโดยไม่รู้ทางออก เหมือนคนหลงทางกลางป่ามืด ไม่มีแสง ไม่มีแผนที่ ไม่มีผู้แนะนำ แต่เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจึงมีทางเดิน เราจึงมีทางพ้น เราจึงมีโอกาสกลับบ้านที่แท้จริงของจิตใจ ค่ำคืนนี้ แม้จะเป็นเพียงคืนหนึ่ง แต่ขอให้เป็นคืนที่จิตใจของเราได้หันกลับมาหาธรรม เพียงเงียบ เพียงรับฟัง เพียงแค่ใจพร้อมจะเปิด ก็เพียงพอแล้วที่จะเริ่มต้นหมุนวงล้อแห่งธรรมภายในตัวเราเอง คืนนี้เราจะค่อยๆก้าวเดินไปด้วยกันในทางแห่งธรรมะ ที่เบาแต่ลึก ที่ง่าย แต่พาใจเรากลับบ้านได้อย่างแท้จริง ในวันอาสาฬหบูชา พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมบทแรกที่เรียกว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร หรือแปลว่า ธรรมจักรอันหมุนไปแล้ว คำว่าจักรคือวงล้อแห่งความรู้แจ้ง เมื่อหมุนแล้วไม่มีสิ่งใดหยุดได้ เหมือนธรรมะที่เมื่อมีผู้เข้าใจอย่างแท้จริง ก็จะแพร่ไปจากใจสู่ใจ เปลี่ยนแปลงชีวิต ทีละคน ทีละใจ ในสูตรนี้ พระองค์ตรัสถึงทางสายกลาง ว่าไม่ควรเคร่งเกินไป และไม่ควรตามใจเกินไป พระองค์ทรงละทางสุดโต่งทั้งสองด้าน แล้วค้นพบหนทางที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง หนทางนั้นคือ อริยมรรคมีองค์ 8 ประกอบด้วย 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ 7. สัมมาสติ การระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ สมาธิชอบ นี่คือเส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ และบอกไว้อย่างชัดเจนว่า เดินตามนี้ ทุกข์จะค่อยๆคลาย ใจจะค่อยๆพ้น นั่นแหละ หลายคนถามว่าจะเริ่มยังไง บางทีเริ่มแค่สติ การระลึกได้ว่าเรากำลังคิดอะไร เรากำลังรู้สึกอะไร ในตอนนี้ไม่ใช่เมื่อวานหรือพรุ่งนี้ หากมีสติ ใจก็จะค่อยๆสงบ ความทุกข์ก็จะไม่เข้ามาครอบงำง่ายๆ ดังนั้น พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า สติคือแสงสว่างของผู้เดินในความมืด แม้เรายังไม่บรรลุธรรม แต่หากเรามีสติ แม้เพียงช่วงสั้นๆ เราก็จะไม่พลาด ไม่หลงทาง ไม่ตัดสินใจผิดในเวลาสำคัญ ลองนึกถึงช่วงชีวิตที่เราทุกข์ใจที่สุด มักเกิดจากการเผลอ เผลอโกรธ เผลอกลัว เผลอตัดสินใคร หรือแม้แต่ตัวเอง แต่ถ้าเราหยุด หายใจเข้า ระลึกขึ้นมาได้ว่า นี่คือเพียงความคิด นี่คือเพียงอารมณ์ แล้วปล่อยให้มันไหลไป ใจเราก็จะเริ่มเบา ดังนั้นมีผู้คนมากมายผ่านพ้นช่วงชีวิตที่ยากด้วยการใช้ธรรมะ บางคนพบความหมายใหม่ในชีวิตจากแค่การนั่งเงียบๆวันละ10 นาที เพียงหายใจและสังเกตความคิดตัวเอง นั่นแหละคือการเดินบนมรรคที่ไม่ต้องออกบวชแต่บรรเทาทุกข์ได้จริง ถ้าคืนนี้คุณรู้สึกอ่อนล้า ใจยังว้าวุ่น ไม่สงบ ไม่ต้องพยายามขจัดมัน เพียงแค่รู้ว่ามีความไม่สงบอยู่ แค่รู้ก็เริ่มเป็นอิสระแล้ว ดังนั้นจำไว้ว่า ธรรมะไม่ใช่สิ่งไกลตัว ไม่ต้องท่อง ไม่ต้องเรียนเยอะ แค่เรารู้จักดูจิตตัวเอง รู้จักวางเมื่อถึงเวลา แค่นั้นก็เป็นการเดินตามทางแห่งพุทธะแล้ว คืนนี้หากแม้เพียงหนึ่งคำเข้าไปสู่ใจคุณ ให้คุณได้หยุด ให้คุณได้เห็น ให้คุณได้วาง แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นเดินบนทางสายกลาง
ทุกท่านลองนึกภาพในใจ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สายลมพัดอ่อนๆ ต้นไม้โยกไหว เป็นจังหวะแห่งความสงบ ใต้เงาไม้ใหญ่ พระพุทธเจ้าประทับอย่างนิ่งสงบ พระองค์กำลังจะกล่าวธรรมบทแรกต่อเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า วันนี้เองที่ธรรมจักรจะถูกหมุนขึ้นเป็นครั้งแรก ในหมู่ปัญจวัคคีย์มีผู้หนึ่งชื่อว่าโกณฑัญญะ ท่านเคยเป็นหนึ่งในนักบวชที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดกับพระพุทธเจ้ามาก่อน แต่เมื่อพระองค์ละทางทรมานตน เหล่าปัญจวัคคีย์ก็หันหลังให้ พวกเขาเชื่อว่า คนจะหลุดพ้นได้ต้องทรมานร่างกายให้ถึงที่สุด นั่งกลางแดด ไม่อาบน้ำ อดอาหาร ทนความทุกข์จนร่างกายอ่อนแรง แต่นั่นไม่ใช่ทางสายกลาง เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระองค์เดินทางมาหาพวกเขาและแสดงธรรมด้วยเมตตา ไม่ตำหนิ ไม่ว่า ไม่ชี้ผิดใคร เพียงแต่กล่าวธรรมด้วยใจที่แน่วแน่และอ่อนโยน พระองค์ตรัสถึงทุกข์ว่ามีอยู่จริงในชีวิต ทั้งทางกายและทางใจ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รับ ความผิดหวังจากสิ่งที่หวัง ล้วนเป็นทุกข์ทั้งสิ้น จากนั้นพระองค์ตรัสถึงเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งก็คือตัณหา ความอยากที่ไม่รู้จบ อยากให้เป็นแบบนั้น อยากไม่ได้เป็นแบบนี้ อยากได้ อยากเอา อยากหนีจากความจริง แต่พระองค์ก็มิได้หยุดเพียงชี้ให้เห็นทุกข์ พระองค์ตรัสว่า ทุกข์นี้ดับได้ ไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่เรื่องของบุญเก่าเท่านั้น แต่เกิดจากการละตัณหา และดำเนินชีวิตด้วยทางสายกลาง ขณะที่พระพุทธเจ้ากล่าวธรรมอย่างสงบ พระโกณฑัญญะค่อยๆเข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจด้วยสมอง แต่เข้าใจด้วยหัวใจที่เคยแสวงหา ท่านเห็นว่าทุกสิ่งในโลกไม่เที่ยง แม้ร่างกายของเรา แม้ความรู้สึก แม้ความคิดที่เราเคยเชื่อมั่นนักหนา ทั้งหมดล้วนเป็นไปและดับไปตามเหตุปัจจัย ในขณะนั้นเอง ดวงตาเห็นธรรมก็เกิดขึ้นกับพระโกณฑัญญะ ท่านได้บรรลุธรรมขั้นแรก เป็นพระโสดาบัน เป็นผู้เห็นหนทางแห่งอิสรภาพ เป็นผู้เข้าใจว่าชีวิตมีทางพ้นจากทุกข์จริงๆ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อัญญาสิวตะโพโกณฑัญโญ แปลว่า โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ นั่นคือวันที่ธรรมะถูกกล่าวอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก ศาสนาพุทธจึงเริ่มต้นขึ้น เรื่องนี้แม้จะผ่านมากว่า 2,500 ปี แต่คำถามของพระโกณฑัญญะ ความสงสัยของเขา ความแสวงหาของเขา ก็ไม่ต่างอะไรกับใจของพวกเราที่เคยถามว่า ชีวิตนี้จะพ้นทุกข์ได้จริงหรือ เราต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้ไปอีกนานแค่ไหน เราจะมีวันสงบจริงๆหรือไม่ คำตอบของพระพุทธเจ้าชัดเจน เรียบง่าย และจริงแท้ ทุกข์มีอยู่ เหตุแห่งทุกข์มีอยู่ ทางดับทุกข์มีอยู่ และหนทางก็มีอยู่แล้ว ขอให้คืนนี้คุณได้พบกับคำตอบแบบเดียวกับพระโกณฑัญญะ แม้ไม่ใช่ด้วยดวงตาเห็นธรรมในทันที แต่ขอให้เป็นก้าวแรกที่ใจเริ่มเข้าใจ ว่าชีวิตนี้ไม่ต้องทุกข์ตลอดไป
คืนนี้ เราเดินทางผ่านเรื่องราวแห่งป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ผ่านคำสอนแรกของพระพุทธเจ้า และผ่านหัวใจของชายผู้แสวงหาธรรม พระโกณฑัญญะ สิ่งที่พระองค์ตรัสไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้ลึกลับ ไม่ได้ไกลตัวเลย พระองค์เพียงชี้ให้เห็นว่า ทุกข์เกิดจากความอยาก และความสงบเกิดจากการละวาง ชีวิตไม่ได้ต้องถูกบังคับให้มีความสุขเสมอ แต่สามารถหยุดทุกข์ได้จริง แม้เพียงชั่วขณะ ด้วยการรู้ทันความคิด ด้วยการมีสติอยู่กับสิ่งที่เป็น ไม่ผลักไส ไม่ไขว่คว้า เพียงแค่อยู่กับมันด้วยใจเบาๆ บางครั้งเราอาจแบกอะไรไว้มากเกินไป ความคาดหวัง ความกลัว ความเสียใจในอดีต หรือความกังวลในวันพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ อยู่ในค่ำคืนนี้ กับเสียงเบาๆ กับลมหายใจ และกับธรรมะ คำถามที่อาจยังค้างอยู่ในใจของคุณก็คือ แล้วฉันจะทำอย่างไรกับชีวิตนี้ คำตอบนั้นอาจไม่จำเป็นต้องรีบหา แต่ลองฟังหัวใจเบาๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกำลังแบกอยู่จำเป็นจริงไหม ฉันกำลังวิ่งหาอะไร ฉันกำลังหนีจากอะไร และวันนี้ฉันได้อยู่กับตัวเองแล้วหรือยัง ในค่ำคืนนี้ หากคุณยังไม่พร้อมจะวาง ก็ไม่เป็นไร แค่รู้ว่ามันหนัก แล้วค่อยๆ ผ่อนทีละน้อย พรุ่งนี้อาจวางได้มากขึ้น มะรืนอาจวางได้อีกนิด และวันหนึ่งคุณอาจวางได้ทั้งหมด ก่อนนอนคืนนี้ ขอฝากคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ในใจคุณ ผู้ใดเห็นทุกข์ชัดเจน ผู้นั้นจะเห็นหนทางดับทุกข์ และอีกหนึ่งประโยคที่อาจเหมาะกับใจคุณในคืนนี้ ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้า แต่เป็นสิ่งที่รออยู่ในใจเราเสมอ ขอให้คุณหลับอย่างสงบ เหมือนใจที่รู้จักปล่อยวาง ขอให้คุณตื่นพร้อมใจที่เบากว่าเดิม และพร้อมเดินต่อบนหนทางแห่งสติและความรู้ตัว คืนนี้เราหยุด เราเข้าใจ เราไม่เร่งเร้า เราหายใจช้าๆ ขอธรรมะอยู่กับคุณ ขอความสงบอยู่กับใจคุณ คืนนี้